มาดูครึ่งเวลาหลังกันต่อครับครึ่งเวลาแรกสีเหลืองซุ้มกระจงนำอยู่6-0นะครับสีขาว แมวเซา จะฟื้นจากอาการซึมเศร้าได้หรือไม่
จักรชัยจักรชัยบางกล้องบางกล้อง
เออนั่งสำรองต้องนั่ง
วันนี้ก็ ลองของใหม่กันบ้าง ผู้เล่นก็สลับกันเล่นครับ ทีมจะได้ มีความฟิตตลอดเวลา
อาทิตย์สุกลงเพียไปแล้วไง ลองลูกนี้ก็สุกแล้ว
ผู้ตัดสินฝั่งโน้นนิคมสนิทมากเช็คความพร้อมและป่านกหวีด แมวสาวได้เขี่ยบอลเล่นก่อนครับครึ่งเวลาหลัง26นักรินทร์คำโพ นักรินทร์จ่ายเข้ากลางทีมคืนมานักรินทร์อีกทีนึง อีกทีนึงได้ไหมยิงไกลแม่ทักทายก่อนเลยครับ ตั้งแต่นาทีแรก เริ่มเกมใหม่ครับทางฝั่งซุ้มกระจงสุเมธเคาะคืนมาจักรพันธ์ ให้กับเอกชัยทรัพย์กลิ่น เอกชัยทรัพย์กลิ่นได้บอล ได้เข้ากลางมาให้สุเมธสุวรรณเปิด ลูกนี้นพดลลุงพลไม่ทันครับ ที่สาประตูจิรายุศิริวัฒน์กุล ได้เล่นบอล เข้ามาครับทางฝั่งทีมแมวเซา พลิกมาได้สวยไหมลูกนี้ ไปแล้วครับ ออกซ้ายมา ขอเดี๋ยวไม่ได้ครับลูกนี้ สุดที่พันพระโบรกมา บอลไหลหนีเท้าไปเฉยโดน บังไว้ด้วย เอกชัย เปิดออกขวาขอคืนมาให้เอกชัยซับกลิ่น เอกชัยเปิดออกขวาสุเมธเกี่ยวหนีพลิกออกมา นพดลเปิดออกขวาบอลทางแม่จักรพันธ์ ไปให้นพดลโดนแมวเสาโขกมาได้ครับลูกนี้ เกียรติศักดิ์มลิพรหม สุเมธเคาะมาให้เอกชัยลงยิงไกลครับไม่เข้ากรอบ ฝ่ายยิงบ้างแมวเสาโหเฉลิมพันธ์ปัดได้ครับลูกนี้ แมวเซาเล่นสั้นๆในมุมธง พลิกมาไม่ได้ ได้ครั้งหนึ่ง ผู้ตัดสินบอกถอยให้ได้ระยะ ยิงมาเฉลิมพันธ์ล้มตัวเซฟด้วย เข่า เริ่มต้นใหม่ครับนพดลลุมพลเปิดไปสุเมธมาให้นพดลอีกทีนึงนพดลยกเข้าขวา ดึงไม่ทันครับติดนครินทร์คำโฟ ยิงมาโอ้โหโต้แล้วครับลูกนี้มาได้ไหมณัฐพลนนท์พิพัฒน์ โอ้โหลูกนี้โดนตัดได้โดยเอกชัยทรัพย์กลิ่นครับ มาเร็วเลยครับแต่มุมของแมวเซา ยิงไปหน้าประตูไม่ได้ครับลูกนี้ซ้ำอีกทีเฉลิมพันธ์ก็รับได้ครับ ไหลออกขวาไปให้สุเมธสุวรรณ นพดล โอ้โหลูกนี้ไม่ตรงกรอบ จิรายุศิริวัฒน์กุลกวางเปิดมาได้บอลไหมลูกนี้ณัฐพล เฉลิมพันธ์ วางเปิดยิงไกลโอ้โหสุเมธ ยิงเข้าข้อ เป็นคนที่ยิงฟุตบอลได้หนักหน่วงนะ เฉียบขาดรุนแรงนะสุเมธ ไม่ได้ครับตรงนี้ ออกกลางมาแมวสาวได้โต้บ้าง ต้องยิงไกลข้ามคานไปไกลครับตรงนี้ จักรพันธ์ ป้อมมงกุฎ มองไกลให้ใกล้มาที่เอกชัยทรัพย์กลิ่น สุเมธเบิ้ลมาคืนให้กับเอกชัย เอกชัยเปิดไกลไปครับนพดลลุมพลไม่ทันแล้วครับตรงนี้ บอลออกไปครับ
ฝั่งไหนขอ แม่เสา
ฝั่งแมวเซาขอเวลานอกครับ หนึ่งครึ่งขอได้หนึ่งครั้งครั้งละประมาณไม่เกิน1 นาทีครับ ก็เป็นแท็กติกการแก้เกมอีกรูปแบบหนึ่งของ กีฬาฟุตซอล และการนี้ฟุตบอลนะแต่ว่าใช้กติกาฟุตซอลเพราะว่าใช้ลูกฟุตบอลเล่นครับ
เอาไม่บอก
เพื่อความมันอีกรูปแบบหนึ่ง คู่ต่อไปเตรียมตัวนะครับน้องตูมตาม
พบกับโป่งน้ำร้อนนะครับ
พบกับโป่งน้ำร้อนครับน้องตูมตาม
ที่สองกับที่สี่ครับ
อันดับ2กับอันดับ4ครับน้องตูมตามอยู่อันดับ2ในตารางครับ ก็เป็นทีมที่ร้อนแรงอีกทีมหนึ่งครับน้องตูมตาม แมวเซา เหยียบแก้ใหม่ครับ นพดลออกขวาไปสุเมธมาไม่ถึงนพดลลุมพล แมวเซาฉีกออกมาให้สุทธิพันธ์พระโบรก เอกชัยบังบอลออกได้ครับตรงนี้ แล้วก็เปิดแล้วจักรพันธ์ป้อมมงกุฎไปที่สุเมธจ่ายติด ณัฐพลนนท์พิพัฒน์นพดล ไหลไปให้สุเมธ ติดบล็อกครับลูกนี้ยิงไป ติดณัฐพลนนท์พิพัฒน์ เอกชัยลองยิงก็ข้ามคานครับยังไม่ได้ครับ กะจะยิงลูกแรกในชีวิตซะหน่อย เริ่มเกมขึ้นมาใหม่ครับผู้รักษาประตูแมวเซา จิรายุศิริวัฒน์กุลครับ เฉลิมพันธ์รับไว้ได้ วางเปิดให้นพดล โอ้โหคลาสสิกเลยลูกนี้ มาให้กับ นพดลเกี่ยวไม่ทันครับ แมวเซาได้โต้บ้างครับลูกนี้ ยิงไกลแม่ไม่ได้ครับณัฐพลนนท์พิพัฒน์ ติดบล็อกนพดลออกไปครับ จักรชัยบังประตูพอดีเป๊ะ เกิดมามีกรรมยืนตรงไหนก็บัง ไปแล้วครับลูกนี้จักรพันธ์ป้อมมงกฎไม่ทันครับลูกนี้ เดี๋ยวผมยึดขนมเค้กคืนนะจักรชัย <laughs> ป่ายิงไกลบ้างแมวเซาโหนพดล ให้เฉลิมพันธ์ยานรังสีครับ ประตูจอมหนึบอีกคนหนึ่งของซุ้มกระจงครับ สุเมธขวางมาให้กับนพดลลุมพล ไหลสั้นๆมาให้สุเมธสุวรรณ เอกชัยดีต่อมาจักรพันธ์เปิดคืนออกไหมลูกนี้ ออกเสียบอลให้กับทางฝั่งแมวเซาครับ ณัฐพล นนท์พิพัฒน์เล่นสั้นไป ณัฐพลเปิดเข้า ในกลางไว้ ออกขวามา ณัฐพลยังได้บอลอยู่ครับแมวเซา ตั้งต้นใหม่ที่กองหลังนะครับ นครินทร์คำโพ โอ้โห คู่ต่อไปโป่งน้ำร้อนไม่ทราบมากันหรือยัง พบกับน้องตูมตามอ้าวลูกนี้สุเมธจักรชัยโอ้โหลูกนี้ ยึดขนมเค้กคืนได้เลยครับจักรชัยก่อนสาธิกร เป็น7-0ครับ ลูกที่2ของจักรชัยลูกที่7ของซุ้มกระจงครับ เกี่ยวหนีออกมาได้ครับณัฐพลนนท์พิพัฒน์ โน้นยังไม่เห็นเบอร์ไปได้ไหม เบียดติดดึงนี้โอ้โหลูกนี้แย่งคลาสสิกจริงๆนพดลจักรชัย โอ้ยขวา มีรางวัลดาวซันโวด้วยครับ แพ้ชนะคือเรื่องของกีฬา เราได้ ประสบการณ์จากทีมที่มีประสบการณ์มากกว่าก็ได้ประสบการณ์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ สุเมธ เอาลูกนี้มาวิ่งหลอก ครึ่งทาง ของครึ่ง เวลา หลังครับ สุเมธแล้วหมายเลข11สุเมธสุวรรณ โอ้โห5 ประตูแล้วครับสุเมธ แมตช์เดียว มาดึงมาโดนแย่งไปแล้วครับสุเมธสุวรรณ คนหน้าตาดีบางกล้อง ไปแล้วครับตรงนี้ สุเมธ ไหลออกขวาให้จักรชัย ลองยิงมุมแคบอีก ไม่ได้ครับลูกนี้ เริ่มเกมใหม่ครับทางฝั่งทีม แมวเซา เปิดไปได้ไหมตรงนี้สุทธิพันธ์ จ่ายทะลุโอยิงติดบล็อกนพดลลุมพล ได้อีกครั้งหนึ่งครับทางฝั่ง เล่นสั้นมาครับลูกนี้เกียรติศักดิ์มลิพรม เจมไม่ทะลุเตะแล้วโดนโต้แล้วไหม อ๋อจับบอลเสียออกไปครับลูกนี้ อย่างเล่นต่อเนื่องหมายจังหวะหนึ่ง สุทธิพันธ์ เปิดติดสุปเนตรศรีกล่อมออกไปครับ สุทธิพันธ์พระโบกคืนหลังไป ให้กับณัฐพลนนท์พิพัฒน์ ณัฐพลจ่ายเข้ามา เอาโดนแย่งไปแล้วครับสุปเนตจ่ายให้กับโอ้โห สุเมธ แนวเสา สกัดคืนออกมาได้ครับตรงนี้ ออกขวามา นครินทร์คำภู นครินทร์ลงยิงไกลโอ้เฉลิมพันธ์ยานรังเสผู้สาวตู ปัดออกไปได้ครับลูกนี้เป็นลูกเตะมุมของแมวเซาครับ สีขาวตามอยู่0-7จ่ายคืนหลังตั้งต้นไกลเลยครับลูกนี้ มาที่สุทธิพันธ์พระโบรก สุทธิพันธ์มาที่นครินทร์คำภู ลงยิงไกลบ้างข้าม ไม่เข้ากรอบครับลูกนี้ เป็นสบายขึ้นเลยครับความกดดัน ไม่มีทั้งฝั่งทีมซุ้มกระจง นพดลเปิดไกลไปเลยครับตรงนี้โอ้โห ให้จักรชัย ยังขึ้นบอลไม่ได้ ของบอลอยู่ โอ้ลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับนพดลลุมพล
เล่นกันไม่มีการฟาวเลย
<laughs> แฟร์เพลย์ สุเมธต้องยิงโอ้ลูกนี้ อีกแล้ว
ยิงบอลเด้งก็ออกได้
โอ้โหหมายเลข11ครับ สุเมธสุวรรณ6ประตูดับเบิลแฮตทริกไปแล้วครับ สุเมธสุวรรณ อ๋อเปิดเต็ดมาลูกนี้ ณัฐพลนนท์พิพักษ์ ณัฐพล เริ่มตั้งเกมใหม่ครับ ไม่ผ่าน นพดลรุมพลครับลูกนี้ จักรชัยแตะ ล็อกหลบจิ้มคืนมาให้กับจักรชัย นพดลอีกแล้วโอ้โหนาทีเดียว2ลูกเลยครับ
เบอร์11
11อีกแล้วเหรอ
ไอ้เบอร์17 17
17นพดลลุมพลครับ เลย17
เนี่ยพี่
คู่ต่อไปเตรียมตัวครับโป่งน้ำร้อนกับน้องตูมตาม โอ้โหดูนี่ อันดับหนึ่งของหัวตารางครับ สีเหลืองซุ้มกระจงช่วงท้ายเกมครึ่ง เวลาหลังครับ โอ้โหเดชแหมกะเอาเข้าเลยครับ เริ่มเกมใหม่ครับจิรายุ สิริวัฒน์กุล เอาอีกแล้วสุเมธ จิรายุเขี่ยทิ้งยาวมาแล้วบอกไปไกลๆ การ ขึ้นบอลไปทางซ้าย อีกแล้ว โอ้โห
13
13 นาทีสังกังวานครับ ลงไปก็ได้งานเลยครับ
กระดาษมันไม่พอเขียนแล้ว
นาทีสังกังวาน <laughs> เท่าไหร่นะ
10-0เลยนะ เท่าไหร่10นะ 10นะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11ลูก
10ลูก
12ลูก
โอ้โห1 โล
เบอร์อะไรนะครับ
เบอร์อะไรเนี่ย
เบอร์ 9
เบอร์ 9เบอร์ 9จักรชัยกอบสาธิกรครับ แอตเทคเหมือนกันวันนี้วันเกิด ไม่เป็นไรครับ ในเรื่องของจังหวะบอล เริ่มเกมใหม่ครับประตู จิรายุ ตวัดเปิดมาเอ้าเกี่ยวไม่ทันครับลูกนี้ สุทธิพันธ์พระโบร ครับและผู้ควบคุมเวลาการแข่งขันสมใจอ่องเริ่มกดกริ่งให้สัญญาณ หมดครึ่งเวลาหลังครับผู้ตัดสินปานทองจันทร์พุทธปรเวศ ผลปรากฏว่า ทีมซุ้มกระจงครับเอาชนะไปได้12 ประตูต่อ 0นะครับ จากสุเมธสุวรรณ6ประตูจักรชัยกอบสาธิกร9 3ประตูก็หมายเลข9แล้วก็หมายเลข13นาทีสังกังวาน2ประตูหมายเลข17นพดลลุมพล1ประตู ไม่เป็นไรครับการแพ้ในเรื่องของกีฬาไม่ใช่เรื่องเสียหาย และก็ไม่ใช่เรื่องอับอายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เก็บ3แต้มไปครับ สำหรับซุ้มกระจงในแมตช์นี้ โอกาสลุ้นแชมป์มีอยู่สูงเลยครับ
ชิบหายมันยิง12ลูกว่ะ